รู้ไหมว่าใครดูแลพี่ตา น้องแอม
ผิดค่ะ ผิดค่ะ
สุดจะคาดเดา
ดูแล
ดูแลน้องจ๋า
ดิ้นอีกทีดิ้นอีกทีดิ้นอีกที
ทายว่าพี่ปา
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ใจแค่ไหนคะว่าที่เขียนถูกต้อง
ประมาณ 101%
พี่เหรอทำไมต้องถ่ายพี่อ่ะ
ถูกมั้ยน่ะ
ถูกก็ได้
ถูกก็ได้
ไปมั่นใจแค่ไหน
ไม่รู้
มั่นใจแค่ไหน ศูนย์โอเค มั่วใช่ไหม
เออพี่ใช่ป่ะหมิว ใช่หรือใช่ป่ะพี่อะทายถูกใช่ไหมมาเจอร์
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย 100%
เฮ้ยเก่งอ่ะ
โอเคเท่าไหร่คะ500จากบัดดี้500นะคะยกตรงค่ะ
พี่กุ้ง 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 พี่กุ้ง
กุ้งหมิวทายว่าพี่กุ้งดูแล ให้พี่กุ้งทายว่าใครดูแลพี่กุ้ง อาม
เดี๋ยวเฉลยรอเฉลยแป๊บนึง
รอเฉลยแป๊บนึง
ใครเป็นบัดดี้พี่กุ้ง
เขาเองค่ะพี่กุ้ง พี่แป้นทายว่าใครดูแลพี่แป้นใช่ไหม พี่แหวว
โอเค
ทายว่าเป็น
ใช่จ้า ขอได้ที่บัญชีด้วยนะ
คนนั้นก็ต้องออกตัว ใจแค่ไหนคะว่าที่เขียนไปถูกต้อง
เครียดมากเลยอ่ะ คิดไม่ออกแล้วเนี่ย
โอเค
พีน่าทายว่าจ๋าแต่จ๋าไปแล้ว ใครเป็นของพีน่า อะไรหรอ
มั่นใจแค่ไหนคะว่าที่เขียนไป ถูกต้อง
ไม่มั่นใจเลย คิดไม่ออกเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าใกล้ตัวหรือเปล่าหรือไกลตัวแล้วทีมบัตรก็ปั่นมาก ปั่นเก่งมาก
หนูอ่ะทายว่าพี่อัน
อันเทคพี่โบ
อ่ะพี่แอมทายพี่แอมทาย
ของแอมเหรอ เขียนว่าหมิวนะ แต่หมิวออกไปแล้ว
ใครอ่ะ นี่เหรอ
นี่
เอ๊ถูกด้วย
อยากได้ทองใช่ไหม
อุ้ยอยากได้ทอง ทองม้วน ทองม้วนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่บอทาย ใช่ไหมถูกไหม
ทายว่าใครเป็น buddy พี่ใช่ป่ะ
บัดเดอร์บัดเดอร์
ที่เขียน
อ่ะมอบของมอบของ
พี่ตา
พี่เขาเป็นพี่
แค่ไหนคะว่าที่เขียนไปถูกต้อง
ไม่มั่นใจค่ะ50-50
50-50
ให้มีของให้ โอเค
หมิวเล่นใหญ่นะ เล่นแบบ
ไปอยู่ใกล้กันไปอยู่ใกล้กันตากับแม่อะตากับแม่อะตากับแม่พี่เล่นอะ ไปอยู่ใกล้กันเลยสามคน
ทายว่าในที่เขียนไว้คือพี่แหววซึ่งผิดก็ไม่ได้แล้ว ใช่
ก็ต้องเฉลยว่าใครอะเทคนิค
แต่ตอนนี้เปลี่ยนคน
เฉลยเฉลยเองเองเอง
มั่นใจแค่ไหนคะว่าที่เขียนไปถูกต้อง
มั่นใจมากค่ะ และรู้เลยค่ะว่าวันเนี้ยเราเองอ่ะก็ต้องโดนจับได้เหมือนกัน เพราะว่าเตรียมซองไว้ให้ buddy แล้ว
ว้าว
ทั้ง buddy และบัดเดอร์ เจอกันค่ะ
รวยรวยรวย
รวยแน่รวย
นี่มั่นใจมากเลยนะว่าเป็นคนนี้ มั่นใจมากเลยเพราะว่าแบบนางทำท่าเดินมาแล้วแบบโอ๊ย
เย้ ขอบคุณค่ะ
ว่าแล้ว
ทายว่าเป็นพี่อัน แต่ว่าไม่ใช่ บัดดี้เรา
มั่นใจแค่ไหนที่เขียน
ไม่มั่นใจเลย รอเจอกันหลังเฉลยค่ะ พี่แพทเหรอแพทเหรอแพทเหรอ
ทายว่าเป็นพี่เบน
เอาไปอันนี้ของบัดดี้ อันนี้ของบัดดี้ถูกทาย
ไม่ใช่อีนี่คืออะไรปะวันแรกที่เล่นเลยปึ๊บอีนี่จับโป๊ะได้เลยเจ๊เจ๊เฉลยหนูแล้วเหรอ หน้าก็ไปไม่ถูกแล้วจ้ะวันนั้นเนี่ยเขาซื้อให้ใช่ไหมแล้วเจ๊ก็ทำหน้าแปลกๆว่าเจ๊มองแปลกๆอ่ะหนูก็เลยแบบ ไม่แล้วเจ๊เดินมาที่โต๊ะมาแล้วเจ๊ก็บอกว่าเออชอบแมวเหรอแล้วไม่ก็ไม่รู้อย่างเงี้ย ของน่ารักอยู่ที่โต๊ะเฉยๆก็ทักมันเฉยๆ ว้าวนี่ก็ปีใหม่อีก โอเคโอเค โอเค นี่สาวสาว แผนพร้อมแผน เป็นไงคะเพราะอีถูกสตาร์บัคเมื่อวานแพ้ได้ทำให้ไทยถูก ลมเสีย ขอบคุณนะบัตเตอร์ ขอบคุณนะบัตตี้สินะขอบคุณนะน้องจ๋า รออีกชิ้นหนึ่งอยู่นะ บัตเตอร์กุ้งจ๋าสองชิ้นนะจ๊ะเจอกันหลังปีใหม่จ้า แต่ว่าอยากให้บัดดี้ลองวันแจกของขวัญมากเลยตอนเนี้ย